สวัสดีครับผมแป้นะครับจากเต็นท์ เค ออโต้คาร์ชลบุรีครับแห่งใหม่ครับวันนี้ถึงคิวมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันวันนี้เรามากับ Honda BR-V รถวิ่งแค่ หกหมื่น โลรถมือเดียวก่อนจะมาดูรถขอบอกไว้นิดนึงครับว่าเต็นท์ เค เอ Auto Car ชลบุรีของเราได้ย้ายที่ทำการสี่แยกเฉลิมไทยวิ่งไปทางพนัสทางพันทองอมตะเนี่ยนะครับเจ็ดกิโลนะครับเต็นท์เราอยู่ติดกับทางเข้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ดอนหัวล่อนะครับเต็นท์เราย้ำนะครับติดทางเข้า ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหาง่ายเต็นท์ใหญ่รองรับเต็มที่มีป้ายชัดเจนนะครับ หาไม่เจอพิมพ์ครับ Google Map ครับว่า เค เอ Auto Car ดอนหัวล่อชลบุรีนะครับหรือโทรมาถามผมก็ได้ครับเป็นเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง อยากดูสินค้าอยากดูรถคันไหนทักทายเข้ามาได้ที่เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูรถเข้าใหม่วันนี้กับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ท็อปสุดนะครับมือเดียวป้ายแดงวิ่ง หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลปี สิบหก ครับวันนี้นะครับเราเปิดขายในราคาครับในใบคือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เราขายในราคาพิเศษให้นะครับซื้อเงินสดลดให้ สองหมื่น เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับซื้อเงินสด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นคนมีรายได้ประมาณ หมื่นห้าพัน คนเดียวซื้อได้เลยถ้ามีเครดิตไม่เป็นการเสียเวลาครับมาชมความงามของรถคันนี้ครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟสปอตไลท์พร้อมเรียบร้อยเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปมีคิ้วลิ้นข้างล่างนะครับแล้วก็หน้ากระจังสีโครเมียม ที่ตัดกับตัวรถสีดำเห็นชัดเจนสวยงามมากนะครับ คิ้วโค้งล้อสีดำด้านนะครับเพื่อตัดกับตัวรถสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนะครับข้อสำคัญครับรุ่นท็อป เอส วี เนี่ย มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับกุญแจ keyless เหมือนกันนะครับแล้วก็เมื่อเป็นรถสีดำมือเปิดโครเมียมก็ตัดกับตัวรถชายล่างก็จะมีคิ้วโครเมียม เพื่อตัดกับตัวรถนะครับเห็นชัดเจนสวยงามนะครับอ่าเป็นลักษณะเขาเรียกรถ crossover ซีลเดิมๆนะซีลเดิมๆนะ นะฮะมี เม็ดโอเม็ดอาร์คครบหมดนะครับเม็ดอาร์คครบหมดแผ่นเพจมี คิว ซี แต้มไว้ครบหมดประตูไม่เคยแกะน็อตแก้มไม่เคยแกะนะครับ คิว ซี ตรวจไว้เรียบร้อยแผงประตูก็เช่นกันเป็นหนังนะครับพร้อมกับพลาสติกนะครับไม่มีรอยยับย่นถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมฮะฟิล์มตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดนะผมจะดึงให้ดูนะครับ พอรถมันไม่ค่อยได้แกะเห็นไหมฮะเนี่ยเอื้อเนี่ยเม็ดอาร์คต้องไงครับต้องลึกหนึ่งมิลห่างกันประมาณหนึ่งนิ้ว ทุกทุกจุดเลยนะครับค่อนข้างเดิมหมดนะครับน้ำมันที่ใช้คันนี้ใช้ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะครับเสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ มีที่ฉีดน้ำมีที่ปัดน้ำฝนนะฮะแล้วข้อสำคัญคือไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับสัญลักษณ์ของ Honda บี อาร์ วี นะครับ มีกล้องมองหลังพร้อมเรียบร้อยนะมาจากห้างเรียบร้อยนะครับ ท้ายก็จะเป็น คิ้ว กันแล้วก็คิ้วบนเป็นโครเมียมนะฮะคิ้วล่างเป็นสีบอลนะครับ ท้ายกว้างมากดูท้ายนะครับกว้างๆเลยนะฮะซีลตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเห็นไหมครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้เดิมหมดนะฮะเพราะว่าได้เป็นรถมือเดียว เราอยากจะพับเพื่อจะทุกสัมภาระให้กว้างขึ้นเราก็สามารถพับได้นะครับเนี่ยครับพับนี้ครับเห็นไหมฮะพับนี้ลงไปทั้งสองข้างได้นะครับเพื่อให้กว้างลงไปแล้วเราจะสามารถทุกของได้นะครับอยากกระดกทุกของอีกดึงตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ กว้างเลย นะครับเนี่ยฮะดึงกลับนี้ลงมา แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับ เป็นเบาะนั่งสามแถว crossover ที่ กระทัดรัดและสะดวกมากนะครับ รุ่นนี้ยังมียางอะไหล่อยู่นะครับ ยางอะไหล่คลายน็อตจากตรงนี้แล้วยางอะไหล่อยู่ด้านท้ายจะหล่นลงมานะครับยางอะไหล่อยู่ด้านท้ายก็จะหล่นลงมานะครับ ด้านขวาก็เช่นกันมีคิ้วยาวๆไปเลยมือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วข้อสำคัญคือด้านบนมีที่ยึด rack ที่ยึด rack หลังคาเนี่ยเอาไว้ไปทางไกลก็หา rack ติดแล้วก็ยึดได้เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด เอส วี นะครับ มาดูแผงข้างครับแผงข้างใสสะอาดสวยๆไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นหนัง พี วี ซี นะครับพร้อมกับพลาสติกนะครับพร้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะฮะกุญแจเป็นกุญแจ keyless อยู่แล้วครับล็อกได้จากตรงนี้ นะฮะเห็นไหมฮะ ถ้ากระพริบสามครั้งคือล็อกอันนี้คือล็อกแล้ว เวลาจะเปิดนะครับกดจากรีโมทหรือหรือกดจากตรงนี้ก็ได้กุญแจอยู่ที่ผมนะฮะเห็นไหมฮะ ติดหนึ่งครั้งก็คือเปิดนะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดเช่นกันนะอ่ามาดูซีลตะเข็บเดิมๆ เห็นไหมครับซีลตะเข็บเดิมๆไล่ลงมา แผงประตูนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน central lock กระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับแผงประตูไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นสวยงามมากครับ เบาะหนังไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นเพราะรถวิ่ง หกหมื่น โลทั้งทั้งฝั่งคนขับทั้งฝั่งคนนั่งนะไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ได้เป็นพรม สาม ดี เจ้าของใส่พรม สาม ดี คันนี้ได้ได้เป็นระบบ push start นะครับ push start เหยียบเบรกครับกดสตาร์ทเลย ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กิโล รถมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ตลอด หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กิโลขอย้ำนะ รุ่นท็อปสุดเลยนะอ่า พวงมาลัยนะครับ เป็นระบบ multifunction นะครับ ควบคุมวิทยุได้นะครับ เชื่อมต่อได้นะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นช่องแอร์นะฮะ เป็นแอร์ แอร์ระบบออโต้ เป็นวิทยุ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นกล้องมองหลังครับ ผมใส่เกียร์ถอยเห็นไหมครับ เป็นกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีช่องต่อ outlet ช่องต่อต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วางแก้วน้ำได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ บริเวณนี้ไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้น มีทั้งแอร์แบ็กฝั่งคนขับ แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งพร้อมเรียบร้อยนะครับ ช่องใส่ของกว้างขวางครับ ข้อสำคัญครับ รถคันนี้มือเดียว มี book service เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดแล้วรถมือเดียวครับ วิ่ง หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ สวยงามมากครับ เบาะหลังนะครับ เปิดเข้ามาครับ เบาะเป็นเบาะหนังเช่นกันเหมือนเบาะหน้าใสสะอาดครับ หัวเข่าไม่ติดครับ headroom ไม่ติดครับ เบาะคนขับและเบาะคนนั่งมีกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของได้ วางแก้วน้ำได้ ข้อสำคัญครับ มีแอร์หลังแยกต่างหากนะครับ แอร์ปรับได้จากตรงนี้เลย ข้างหน้าก็ส่วนข้างหน้า ตรงข้างหลังก็มีอีกสามช่องแยกต่างหากเลย เห็นไหมครับ อิสระเลยนะครับ เช่นกันครับ อยากจะเข้าไปนั่งเบาะหลังครับ ไม่ยากครับ ผมปรับให้ดูครับ ดึงตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ก็เข้าไปนั่งได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ กระดกขึ้นไปครับ เห็นไหมฮะ ถามว่านั่งได้จริงไหมนั่งได้ครับ ถ้าเด็กเล็กๆก็นั่งได้ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำช่องวางของเรียบร้อย เห็นไหมครับ สะดวกสบายครับ เป็นรถ crossover เบาะสามแถวครับ สะดวกมากครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องไล่จาก คิว ซี นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมด คิว ซี แต้มไว้ยังอยู่รอยทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา หนึ่งสาม ที เอ มอกสติ๊กเกอร์ครบหมด แม้กระทั่งสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดของ Honda ก็ยังอยู่นะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมด น็อตฝากระโปรงด้านซ้ายด้านขวาไม่เคยแกะ แก้มไม่เคยแกะ นะครับ เม็ดอาร์คบริเวณหัวโช้คอยู่เดิมหมดนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Honda i-VTEC หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แรงดีครับ แล้วก็ข้อสำคัญครับ คิว ซี นะครับ แต้มไว้ระหว่างทุกจุดเลยที่เป็นน็อตทั้งหมดเลยนะครับ รถเดิมมากนะครับ สวยงามครับ แล้วแรงด้วยข้อสำคัญ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ ยางปี ยี่สิบห้า นะครับ ยาง สองศูนย์ห้าหกสิบ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ดอกยางใหม่ๆ เต็มๆ ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ทั้ง สี่ เส้นเลย แม็กลายเดิมๆ จากโรงงานแท้ๆครับ Honda BR-V รถมือเดียวป้ายแดง ปี สิบหก แท้ๆ ข้อสำคัญครับวิ่งแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ วันนี้ครับราคาครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เราไม่ขายครับ ซื้อเงินสดเราลดให้ สองหมื่น ครับ เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ใครที่มีรถเก่าอยากจะมา turn กับเรา เรามีบริการรับ turn ให้ รถ crossover คันนี้ เรามีหลายหลายรุ่นหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Honda BR-V ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Xpander Honda เอช อาร์ วี เรามีครบหมด เข้ามาดูครับที่เต็นท์เราครับ เค Auto Car ของเราครับ อยู่บริเวณทางจะไปอมตะพนัสทางจะไปพันทองนะครับ ถนนสุขประยูรนะครับ จากห้างเฉลิมไทยมาถึงตรงเนี้ยเจ็ดกิโล เต็นท์เราอยู่ทางเข้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ดอนหัวฬ่อติดทางเข้าเลย ติดทางเข้าเลยมีป้าย เค เอ Auto Car ใหญ่โตเห็นชัดนะครับ มาไม่ถูกครับพิมพ์ Google Map ไว้เลยว่า เค เอ Auto Car ดอนหัวฬ่อ มาไม่ถูก โทรมาถามผมได้ตามเบอร์ สนใจรถโทรมาคุยตามเบอร์ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเก้าสองสอง นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเก้าสองสอง เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใครเห็นคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง ใครที่มาซื้อรถคันนี้เห็นแชร์จากที่ท่านแชร์ออกไปผมมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาท ผมฝากไปด้วยกับรถสวยคุณภาพดีนะครับ เค เอ Auto Car กับ Honda บี อาร์ วี ครับผม
Battle rages, will never yield. March to light, spirit sealed.